สวัสดีครับคุณผู้ฟังเรื่องเล่าฟังเพลิน รายการพอดแคสต์ในสไตล์เรื่องเล่าวิทยุกระจายเสียงนะครับ วันนี้นำเสนอเรื่อง เสียงกรีดร้องในป่าลึกเขาใหญ่ ความลับที่ไม่มีใครกล้าพูดครับ เรื่องที่จะเล่าในวันนี้ครับเกิดขึ้นที่เขาใหญ่ ฟังชื่อดูเหมือนจะไม่มีอะไร เพราะเขาใหญ่คืออุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว แต่ก็นั่นแหละครับ ในมุมที่คนเที่ยวไม่เคยรู้ก็ยังมีบางพื้นที่ที่ไม่มีใครอยากไปเพราะมันเงียบเกินไป และบางคืนมันก็ไม่เงียบเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงโควิดเริ่มซาครับ นักท่องเที่ยวเริ่มกลับขึ้นเขา มีทีมถ่ายภาพสารคดีธรรมชาติกลุ่มหนึ่งเข้าไปตั้งแคมป์ในอุทยาน ใกล้จุดที่เรียกว่าคลองโป่ง ซึ่งอยู่ค่อนข้างลึก เป็นโซนที่เงียบไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีบ้านคน ไม่มีร้านขายของมีแต่ป่ากับเสียงลมและกลิ่นไม้ชื้นๆทีมงานชุดนี้ครับเคยมาเขาใหญ่แล้วหลายครั้งทั้งกลางวันกลางคืนไม่เคยเจออะไรผิดปกติ แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนทุกครั้งครับ ในคืนที่สองของการตั้งแคมป์เวลาประมาณตีหนึ่งครึ่ง พวกเขากำลังจะนอน ทุกอย่างเงียบสนิทมีแค่เสียงจิ้งหรีดเสียงลม จู่ๆก็มีเสียงกรีด เสียงกรีดร้องยาวๆดังมาจากในป่า ฟังชัดมาก เหมือนเสียงผู้หญิง ทุกคนลุกพรวดออกจากเต็นท์มองหน้ากันไม่มีใครพูดอะไร แต่รู้เลยว่าได้ยินเหมือนกันหมด เสียงนั้นไม่ได้กรีดแค่ทีเดียวครับ แต่ดังสลับหยุดเป็นช่วงๆเหมือนคนร้องขอความช่วยเหลือ บางจังหวะมันแผ่วเบา แต่พอลมพัดเสียงมันกลับดังขึ้นมาอีก หนึ่งในทีมที่ชื่อว่าต้น เล่าว่า เสียงมันไม่เหมือนคนปกติร้องเลยครับ มันลากเสียงยาวเหมือนโดนทำอะไรสักอย่าง แล้วมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว มันวนอยู่แบบนั้นเกือบครึ่งชั่วโมง ตอนแรกพวกเราคิดว่าอาจมีนักท่องเที่ยวหลงป่า แต่ประเด็นก็คือแถบนั้นไม่มีนักท่องเที่ยวอื่นเลย ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าพื้นที่ลึกในช่วงนั้นเพราะเป็นช่วงที่สัตว์ป่าออกหากิน ต้นกับเพื่อนสองคนจึงตัดสินใจเปิดกล้องเดินเข้าไปตามเสียง ใช้ไฟฉายเดินตามเสียงไปประมาณสองร้อยเมตร แต่เสียงนั้นกลับเงียบ ทันใดนั้นครับ ก็มีลมวูบใหญ่พัดผ่านและพุ่มไม้ข้างหน้าก็มีอะไรขยับวูบเดียว พวกเขาส่องไฟไปแต่ไม่เห็นอะไรครับ กลับมาที่แคมป์ตอนตีสามทุกคนเริ่มพูดถึงผีป่า และเสียงลึกลับ คนที่เคยเข้าป่ามาก่อนก็เริ่มเล่าเรื่องของพวกพรานเก่าที่เคยบอกว่า บางทีเสียงในป่ามันไม่ได้เป็นแค่เสียงสัตว์ ชาวบ้านแถวนั้นเชื่อกันว่า เขาใหญ่เป็นป่าที่มีทั้งผีป่า วิญญาณเร่ร่อนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีคนตายจากอุบัติเหตุในอดีตหรือแม้แต่การถูกฆาตกรรมแล้วทิ้งศพในป่าก็เคยเกิดขึ้นจริงหลายครั้ง เสียงกรีดร้องที่ได้ยินกลางดึกเรียกว่าเป็นเสียงหลงหรือเสียงเรียก ที่วิญญาณปล่อยออกมาเพื่อดึงคนเข้าไปในเขตของเขา บางคนโดนเรียกแล้วหลง บางคนไม่เคยกลับออกมาอีกเลย เรื่องนี้ครับ จากความเห็นของนักชีววิทยา อาจารย์ภาควิชาชีววิทยาป่าไม้ให้ข้อมูลว่า เสียงที่คล้ายเสียงผู้หญิงร้องอาจจะมาจากสัตว์บางชนิดเช่น เสือโคร่งหรือกวางที่ร้องตอนเจ็บ หรือช่วงผสมพันธุ์ เสียงอาจสะท้อนในป่าทึบทำให้ฟังคล้ายเสียงคน แต่คำถามก็คือ ถ้าเป็นสัตว์ทำไม มันฟังดูเจ็บปวด และที่สำคัญมันร้องเป็นช่วงๆอย่างต่อเนื่องนานครึ่งชั่วโมง แบบนั้นสัตว์ตัวไหนจะร้องได้นานขนาดนี้ หลังจากทีมงานถ่ายทำกลับมาแล้วนะครับ พวกเขาโพสต์คลิปเสียงลงในโซเชียล มีคนเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากหลายคนบอกว่าเคยได้ยินเสียงแบบนี้เหมือนกัน โดยเฉพาะแถวจุดชมวิวผาตรอมใจหรือเขาเขียว บางคนบอกว่า เจอหญิงสาวใส่ชุดขาวเดินกลางทาง แล้วพอขับรถผ่านก็หายไปเฉยๆเหมือนไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้น เจ้าหน้าที่เขาใหญ่บางคนเคยบอกว่าช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงที่เกิดเหตุการณ์แปลกบ่อยที่สุด โดยเฉพาะเวลากลางคืนครับหลังเที่ยงคืนไปจนถึงตีสาม เรื่องของเสียงกรีดร้องในเขาใหญ่ ยังไม่มีคำอธิบายแน่ชัดว่าเกิดจากอะไรครับ แต่ที่แน่ๆก็คือคนหลายกลุ่มหลายช่วงเวลาต่างได้ยินคล้ายกันโดยไม่มีใครหาต้นเสียงจนเจอ และทุกครั้งเสียงจะเงียบหายไปในทันทีเหมือนตั้งใจให้ใครเดินเข้าไปหาครับ ขอบคุณข้อมูลจากรายงานข่าวไทยรัฐออนไลน์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ รายงานเสียงจากกลุ่ม Backpack Thailand YouTube เสียงปริศนาในเขาใหญ่ช่องลุยเดี่ยวเดินป่า และความเชื่อพื้นบ้านจากบทความ ผีป่าในอีสาน โดยศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่รับฟัง และพบกันใหม่ในเรื่องถัดไป สวัสดีครับ